สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่องเกษตรคนรุ่นใหม่เพื่อตัวเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ที่สวนอุดมฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะครับผม ว่าจะมาให้ดูว่า มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง ที่เราทำกันมา เป็นระยะเวลาสองเดือนกว่าๆครับ ที่เราเริ่มขุดครับเริ่มขุดตรงนี้ยังยังมีรถ อ่ารถ แมคโครรถอะไรเริ่มขุดกันเลยวันที่ห้า ห้า ธันวา ปีหกสามนะครับตอนนี้ ผ่านมากุมภาแล้ว อ่าเดี๋ยวให้ไปดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม ครับ นี่ก็จะมีห้องน้ำห้องสุขาเพิ่มมา นี่ครับ นี่ก็เป็นแปลงผัก เพิ่งปลูกไปนะครับทำระบบน้ำไป ทำระบบน้ำสปริงเกอร์ไป นี่จะเป็นบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู ฝั่งโน้นก่อนครับเดี๋ยวค่อยเดินมาฝั่งนี้ จะเป็นแท้งน้ำ เหมือนเดิม ที่พักอาศัย ชั่วคราว นะครับมีเหมือนเดิมระบบโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวพามาดูโซนนี้ก่อนโซน คอกไก่ ไก่ไข่ เป็ดยังไม่มาครับมีไก่ไข่ ไก่ไข่ประมาณสิบตัว สิบตัววันหนึ่งก็ ไข่ประมาณเก้าฟองตอนนี้ได้เก้าฟองแล้ว ได้กินไข่วันละเก้าฟองครับ ตัวใหญ่มาก นี่ ตัวใหญ่ ได้ผลผลิตแล้ววันละเก้าฟองแต่ตอนนี้ไข่ชุดแรก ก็จะเล็กหน่อย เป็ดยังไม่มา ติด อะไรเอกสารอะไรอยู่ ยังไม่มาครับรออยู่ครับ พร้อม ที่เล่นน้ำของเป็ดพร้อมเปิดน้ำ เติมตลอดนะ เปิดน้ำ นี่ นี่เติมครับถ้ามันพองแล้วก็เติม อืมปีละก่อน ไก่เยอะครับไก่บ้าน ไก่บ้านก็เยอะ นี่ เยอะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่ง สวนผักต่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปดู สวนฝรั่ง ตอนนี้ ของฟาร์มกำลัง พ่น ฮอร์โมนพ่นอะไรอยู่เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน พาไปดูแปลงผัก ยังยังไม่ได้ปลูกผักครับเพิ่งเดินระบบน้ำ ยังไม่เสร็จครับ นี่ก็มีล้อมไว้กันไก่เข้า นึกว่ากันไก่ออก <laughs> ยังไม่เสร็จ แต่ก่อนแถวนี้จะเป็นผืนหินเปื้อนหมดทำอะไรไม่ได้ครับ หินแผ่นใหญ่เลย อ่านี่เข้านี่นี่ผมเดินสาย น้ำไว้ท่อ พี อี ไว้ เดี๋ยวค่อยเอาสปริงเกอร์มาใส่ นี่จะโซนนี้จะปลูกผัก เดี๋ยวพาไปชมฝรั่ง นี่ทด ทดลองปลูก กี่เดือนนะพ่อนี่สามเดือนสี่เดือน สี่เดือน ทดลองปลูก ก่อนเทสดินก่อน มีลูกแล้ว ห่อแล้วลองห่อดูสองลูก สี่ลูก กำลังพ่น เชื้อราไตรโคเดอร์มา ป้องกันเชื้อราในดิน วันตอนเย็น ใส่น้ำยี่สิบลิตร ถ้าเจ้าใบแบบ ไม่ใช่ที่หลัง เชื้อราไตรโคลามา นี่นะครับ ป้องกันเชื้อรา นี่ก็สามสี่เดือน ดอกติด แต่เราต้องเอาออก ลอง ลองเทสดินนะครับว่าดินเราปลูกได้ไหม นี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ปลูกไว้ สามสี่ต้น ก็รอด ก็ถือว่า ต้นใหญ่ ถ้าได้แบบนี้ก็โอเคครับ แต่ตอนนี้มันก็เกิดปัญหามีเพี้ย อันนี้เรากำลังกำลังแก้ปัญหากันอยู่ ตัวนี้เพิ่งได้ประมาณ เดือนกว่าๆลงดิน ประมาณนี้ เดือนกว่าๆแต่เราเริ่มทำ ปรับพื้นที่ปรับอะไรกันมาประมาณสองเดือนกว่าๆถือว่า ไปได้ดี ตอนนี้พ่อกำลังฉีด ฉีดตอนเย็นเชื้อราพวกเพี้ยพวกเชื้อราพวกอะไรตรงตอนเย็น แตกดีครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากดู ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรอยู่ตอนนี้มาก็ดูคลิปเก่าๆได้ครับ คลิปเก่าๆมี ตอนนี้ยังพ่น แบบนี้อยู่นะครับ อนาคต เดี๋ยวทำเครื่อง เครื่องพ่นยา เป็นแนวมาเลยครับ จะได้ไม่ต้องแบก ลากสายอย่างเดียว เดี๋ยว รองบอยู่ครับ <laughs> กำลัง หางบอยู่ ไม่ได้ไปไหนครับ ก็อยู่สวนอยู่อะไร อยู่เนี่ยนี่ครับของพ่อ พ่อดูแลอยู่ ผมก็เดือนละครั้งสองครั้งมา มาดูที ตารางบำรุงก็มีเป็นวันที่ไว้นะก็เขียนไว้เดี๋ยวให้ดู คร่าวๆ พ่น เอาให้ชุ่มเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะมีเพี้ย อืมน่าจะมีเพี้ย ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับ ก็มีอีก บ่อปลาแต่เรายัง ยังไม่ได้ทำได้ไม่ได้ลงมือทำอะไรบ่อปลาเพราะว่า เพิ่ง ตัดต้นยูคาออก เดี๋ยวเดินให้ไปดูครับ ยังไม่ได้ต่อระบบน้ำระบบอะไรไป เพราะว่าตอนนี้ดูแล ฝรั่งอยู่ก็ ถือว่าใช้เวลาเยอะอยู่เพราะว่ามัน แรกๆเราต้องบำรุงอะไรเยอะครับ ให้มันรอดก่อน ตรงนี้ว่าจะปรับปลูกผัก แต่ดินนี่ก็สุดโหดมากนะครับ เป็นดินก้นสระ แร่ธาตุก็ ไม่ค่อยมีแร่ธาตุอะไรเลยต้องมาปรับปรุงใหม่หมดเลย ถ้าทำให้มันงามได้ก็สุดยอดครับตอนนี้ หมาเห่า อยู่กันอยู่ด้วยกันทั้งวันก็เห่า เห่าได้แต่อย่ากัด เห่าได้ฮะอย่ากัด <laughs> ไม่ค่อยเจอผมเพราะ เดือนหนึ่งมาครั้งสองครั้งจำไม่ได้ ตอนนี้ก็พ่อแม่ดูแล ทำ เกษตรผสมผสาน อยู่ขาตัดออกหมดแล้วครับ ที่มันเป็นอุปสรรคต่อการ เลี้ยงปลา พวกใบพวกอะไรมันลงไป จะทำให้น้ำเน่าน้ำอะไรด้วย กำจัดก่อน ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวมาให้ดู จะได้ชมทีเดียวว่ามัน มีอะไรบ้าง เปลี่ยนไปก็คือเราตัดต้นยูคาครับที่เปลี่ยนไป แต่พวกบ่อพวกอะไรยังเหมือนเดิม ยังไม่ได้ต่อระบบน้ำมา ขอมีวันหยุด เยอะๆนะครับจะได้มาดูแล ต่อระบบน้ำต่อระบบอะไรให้เรียบร้อย ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ทำทีเดียวมัน ทำเยอะไม่ได้ก็ต้องค่อยๆทำไป แต่เราทำอะไรที่มันยุ่งยากก่อน อย่างพวกนี้ทำก่อน บ่อเลี้ยงปลา แต่ยังไม่มี รอให้ลงตัวก่อน ตอนนี้พ่อก็ยุ่งมากเลยเพราะว่าต้อง ดูแลฝรั่ง กัน ถือว่าตาราง ให้ปุ๋ยพ่นยาอะไรก็ถือว่ารัดตัวมาก ระบบพ่นยาก็ยัง ยังไม่ได้แก้ไข ต้องใช้สะพายเป้อยู่ยัง ถือว่ายัง หนักอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนไป มีประมาณนี้ ก็ถือว่า เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีประมาณ สองเดือน สองเดือนเศษ ถือว่าเหนื่อยกันอยู่ เพราะมันมันไม่มีอะไรเลยมาเริ่มทำใหม่หมด น้ำก็ถือว่าดีนะครับน้ำเต็มเลย น้ำเต็มตลอด พอเราก็โซลาร์เซลล์แล้วก็ดูดน้ำเติมตลอดไม่ให้พร่อง แล้วเราก็ดูดน้ำไปรดน้ำรดฝรั่งรดผักรดอะไร ถือว่าดีอยู่น้ำ อนาคตคงจะมีเลี้ยงกบเลี้ยงอะไร เลี้ยงกบเลี้ยงอะไรตรงว่าไปครับ ตรงนี้เราไม่ยังไม่ได้ทำอะไร เป็นเดิมๆอยู่ โอ้ยต้นสัก อย่างนี้มัน ไม่ตายเนาะหรือตาย นี่เขียวอยู่ ผ่านไป หรือตาย <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้ถามความรู้สึกคนที่ดูแลนะครับ ว่า หลังจากที่ทำนาอย่างเดียว แล้วเปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสานเนี่ย โอ้โห ลื่น ทำเกษตรผสมผสานแล้วมีความรู้สึกยังไง มีดูมีความสุข ไก่มีอะไรเต็ม สุนัขอะไร นี่ใช้ตัวเดิม นี่ระบบรดน้ำ ฝรั่ง โอเคครับวันนี้ก็ ครบถ้วนดี เดี๋ยวโอกาสหน้าได้ มีโอกาสมาเยี่ยมชม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูความคืบหน้าว่า เป็นยังไงอ๋อลืมอีกทีครับ อันนี้ฝรั่งต้นฝรั่งที่ยัง มันยังปลูกไม่เต็มครับ วันนั้นผมเอามาใหม่ รอปลูกอยู่ โอ้นี่ ประมาณร้อยกว่าต้น ต้องชำไว้ก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน เพื่อให้มันปรับสภาพก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพอลงดินน้ำเดี๋ยวมันไม่รอด โอเคครับ ครับผมสำหรับวันนี้ ผมก็ ขอจบคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้า มีโอกาสเดี๋ยวผมจะลงให้ดูความคืบหน้า เรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ